วันนี้หลังจากเรียนเสร็จแล้วเราจะพาเด็กๆไป Taipei Zoo นะคะสวนสัตว์ที่ไต้หวัน โอเคไหมเอ่ยวันนี้เราจะนั่งรถอะไรไปคะพิมพ์
ค่ะ สายน้ำตาล
อ่าวันนี้เราไม่นั่งรถไฟแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปรถ
นี่เหรอ
รถบัสนะคะ แล้วถึงเลยอ่านำทางไปเลยค่ะ เดินตรงไปเลย วางเฉียนโจ นี่เดี๋ยวเราจะลงอุโมงค์นะคะ วันนี้ เราจะต้องข้ามไปขึ้นรถฝั่งตรงข้ามจากมหาลัยนะคะ เจอสถานที่สวยแวะถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ อันนี้คือทางลอดอุโมงค์หน้ามหาลัยนะคะ เพื่อเชื่อมไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ ขึ้นทางขวานะคะ ขึ้นทางขวามือ ขวาครับผม โอ้โห เราซื้อนุ้ยวันนี้เราไปสายไหนคะ
ไปสายสองสามเจ็ดค่ะ
ไปลงที่ไหนคะ
ไปลงที่ คือเราตั้งใจจะไปเนี่ยต้องต้องอู้หยวนใช่ไหมจะเลี้ยวก็ได้
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีหน้าเลยนะ ตอนนี้เราก็ลงจากรถบัสแล้วนะคะโอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วคะ
ไม่แบบ marine life
เรา อยู่สวนสัตว์กันค่ะทุกคน
โอเคนะคะ ตอนนี้รอซื้อตั๋วอยู่นะคะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
นี่นะคะ
นี่ของผู้ใหญ่ค่ะ
ได้ตั๋ว วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะเป็นวันธรรมดานะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลักซูนิ้งกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะหลักซูนิ้ง
Taipei Zoo ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกันนะคะ โดยการใช้ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็สแกนไปตรงนี้นะคะ โอเค ไปค่ะ
แพนด้าแพนด้า อุ้ย มาดูชงเมานะคะเด็กๆวันนี้นะ
จุดแรกนะคะ เราจะพาเด็กๆชม ต้าฉงเมากันก่อนนะคะ น้องแพนด้านะคะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่นะคะแพนด้าตัวที่หนึ่งนะคะ ว้าว ตัวนี้ก็นอนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้กำลังหลับอยู่นะคะ
แพนด้าดูชิลเลยเนาะ
หลังจากที่ชมแพนด้าเสร็จแล้วนะคะ เดินออกมาก็จะมีของที่ระลึกนะคะ โอ้โห เราซื้อนิ้งโชว์หน่อยค่ะ
มากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักจริง
นี่นะคะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สองร้อยห้าสิบหยวนค่ะ
อ่า แล้วตัวใหญ่อะคะ ตัวใหญ่
ถ้าตัวใหญ่เลยแบบนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปเลยนะคะ
เดินไกลไหมคะ
อีกไม่ไกลครับ ประมาณสามนาทีเราจะถึง
หาบ้านนะ ฝนตกแล้ว
เข้ามานี่กันก่อน คาปิบาร่าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าฝนตกไง เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อน
นี่จะเป็นซุ้มนกนะคะ
เราจะไปดูนกกันไหม
ค่อยๆเดินกันไป ค่อยๆเดินไป
อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์อีกหนึ่งอุโมงค์นะคะ ก็จะมีสัตว์นานาชนิดเลยที่เขาจะทำซุ้มไว้ไม่ให้ออกได้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นนกนะคะ
在上面是有人在上面哈。
อ่า ข้างบน
ข้างบนมีสล็อตแล้วก็ ในนี้มีอะไรเหรอคะโอ๊ย
ตอนนี้เรากำลังติดฝนกันอยู่นะครับ เราซื้อกำลังพาเด็กๆ ซื้อของร้อน
You can't pay.
บัตรวีซ่าบัตร
ไม่มีครู
ๆมายังได้ยัง
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วค่ะ ใช้บัตรติดเอากัน
อ๋อก็คือบัตรวีซ่า
ไหม
ว้าวอันนี้นะคะ
It's not bad. It's not good either. ไฟมันเล็กมากอะ
โอ้
เทปะเทปะ
ไปดูก่อน ร้านอยู่นู่น
Love shot is a love shot.
อ่ะ
จริงเหรอ
เออ ไป
เออทำไมเราลืมนะ
อันนี้ฝน อ่า อันนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ นี่นะคะ
เราก็เลยต้องอยู่ได้ไกลไง
ไป
หมวยแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เออ อุ๊ย อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยตัวใหญ่มากน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย อุ๊ย นี่ โอ้โห เอออ่ะสองสองอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ปลากระเบนป่ะคะ เอาป่ะติโต้ เอาเอาไป
เดินสามคนไปอาจจะได้อยู่
เออ เราจะออกจากที่ ในด้วง
ดังบีโดไอ้บีโด sorry
ในนี้มีแมงมุม